โอ้ยมาครับมา ซื้อสักเท่าไหร่ดีอะ สองพันไหมไม่เอาเดี๋ยวพันห้าดีกว่าเนาะ ซื้อเล่นให้ดูนะครับเกมที่แจกหนัก จนเว็บต้องปิดไป nerf มาหนึ่งรอบตอนนี้กลับมาให้เล่นกันอีกแล้วนะครับ รีบๆมาเล่นนะก่อนที่เว็บมันจะปิดอีกรอบนะ เกมมันโคตรดี ไม่ต้องทำอะไรแล้วเนี่ย กดซื้อ free spin หนึ่งครั้งนั่งเฉยๆไม่ต้องทำอะไรละ เพลงก็น่าฟังโอ้โหเหมือนคาวบอยเลยดูดิตึดึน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  ตึดึนตึดึน ได้ sniper นะครับ sniper ก็คือทุกครั้งที่ หมุน จะยิง sniper สามครั้ง คูณสองทุกเป้าที่ยิง จากห้าเป็นสิบจากสองเป็นสี่จากสิบสองเป็นสิบสี่ สามครั้งนะสามครั้งหรือห้าครั้งนี่ผมไม่แน่ใจนะ หมุนหนึ่งครั้ง sniper ทำงานหนึ่งครั้ง แล้วนี่คือเหตุผลว่าทำไมเกมนี้ถึงแจกหนักแจกเต็มนะครับ แล้วนี่คือเหตุผลว่าทำไมเว็บต้องปิดไป nerf นะครับ แล้วตอนนี้กลับมาให้เล่นแล้ว รู้สึกว่าจะ nerf ได้เท่านี้เหรอนี่ nerf แล้วเหรอนี่ nerf แล้วเหรอครับ <laughs> คือเกมนี้แม่งโคตรสบายแหละนี่แหละติดผู้หญิงมาอย่างเงี้ย ยิงคูณสองทุกป้ายอย่างเงี้ย ทำอะไรแล้ว รับตังค์ครับ ฉายาเนี่ยสโลแกนของเกมนี้เลยครับคืออะไรรู้ป่ะครับ free spin และรอรับตังค์ครับ free spin หนักก็รับตังค์หนักครับ โอ้โหแบบเป็นเกมที่เร้าใจมากอะ ดูดิฟังเสียงดิ ตะดึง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  บวกแล้วครับเรามาดูกันได้เท่าไหร่ big win ครับ big win ครับ mega win ครับ mega win ไปแล้ว epic win ครับ epic win ไปแล้ว เอาครับดูกันเอาเองครับเกมเพิ่งเปิดกลับมาเล่นนะยังไงกลับมาเล่นได้ครับ เดี๋ยวมันจะปิดไปก่อนนะ ลองดูครับเกมที่เร้าใจที่สุด